สวัสดีค่ะ Good morning วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วนะคะ ที่อยู่รีสอร์ทนี้นะคะ นะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นนะคะ เงียบนะคะ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วง low ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แอมเตรียมชุดที่จะลงน้ำทะเล แต่ขอเดินถ่ายวิวสวยๆให้ดูก่อนนะ เห็นดูน้ำทะเลไหมเอ่ย นานๆมาที เก็บความสุข เก็บวิวสวยๆค่ะ นี่คือโซนที่ ให้ที่หลับที่นอนนะคะ ให้อาหารให้ความสุข นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาก็มาได้นะ นะคะ สุดสุดโซนเลยโซนนี้นะคะ ค่ะ บีชคอฟฟี่ รีสอร์ทสวยค่ะ สวยบรรยากาศดีนะคะ massage บริการนะคะ เจ้าของร้านน่ารักนะคะ สามีเป็นชาวฝรั่ง ภรรยาเป็นคนไทย พรุ่งนี้จะข้ามเกาะไปนู่นไป ดำน้ำดูปะการัง เมื่อวานฝนตกค่ะ วันนี้ก็เลย บรรยากาศค่อนข้างดี ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแล้ว นะคะ โซนเกาะก็จะมีฝนเรื่อยๆเสียงน้ำไหมคะ อืม เสียงคลื่นมันสาดมันซัด พายงัดเดียวเรือก็ล่ม ล่มไหม ล่มไม่ล่มขึ้นอยู่กับเรา เราบังคับ ด้วยสมองด้วยมือเหมือนกับชีวิตคนเราเหมือนกัน นะคะ ขอให้มีสติในการใช้ชีวิต เก็บเกี่ยวความสุขให้มากที่สุด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ใช้ชีวิตหรือไม่ ทุกนาทีมีค่า อย่าซีเรียส อย่าเก็บเรื่องทุกข์มาคิด อันไหนที่หนักก็วางซะ บ๊ายบาย